เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่อำเภอบ้านแพ้ว เพื่อมอบถุงยังชีพและรถเข็นให้กับประชาชนผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ โดยได้จัดขึ้นที่อบต.อำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยมีนายนริศ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธาน พร้อมด้วยนางสุพิญญา นิรมัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร นายบรรพต จันทรวงศ์ ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร นายชยพล รัตนวิสุทธิกุล นายอำเภอบ้านแพ้ว นายธานีอ้อมน้อย นายกอบต.อำแพง คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร สอบจ.กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมค่ะ โดยก่อนเข้าสู่พิธีการได้มีการแสดงดนตรีไทยประชันระนาดของนักเรียนโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดสุนทรสถิตในพระราชูปถัมภ์ในชื่อชุดการแสดงประชันเสียงประสานแห่งสยาม ซึ่งเด็กๆได้บรรเลงได้อย่างไพเราะสร้างความประทับใจให้กับผู้รับชมค่ะ จากนั้นจึงเข้าสู่การมอบถุงยังชีพและรถวีลแชร์ ซึ่งนายชยพลรัตนวิสุทธิกุลในอำเภอบ้านแพ้วได้ชี้แจงว่าอำเภอบ้านแพ้วได้ให้ทางผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่สำรวจผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส เพื่อรับมอบถุงยังชีพจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ ราย และรับมอบรถเข็นสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบ รายค่ะ จากนั้นจึงได้ลงเยี่ยมผู้สูงอายุถึงบ้านจำนวน สอง ราย ได้แก่ นางทองคำนพคุณอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เป็นผู้สูงอายุและผู้พิการทางการเคลื่อนไหว และนางทองห่ออ่วมเมี่ยงอายุ เจ็ดสิบ ปี เป็นผู้สูงอายุและเป็นผู้พิการติดเตียง ทั้งสองรายไม่มีอาชีพ ได้รับเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐ อีกทั้งยังเคยได้รับการช่วยเหลือเรื่องการซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัย ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ได้มอบถุงยังชีพและเงินให้กับผู้สูงอายุทั้งสองราย พร้อมกับมีการพูดคุยให้กำลังใจทั้งสองท่านให้ดูแลสุขภาพ ให้มีร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่แจ่มใสค่ะ นางสุพิญญา นิรมัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครได้ชี้แจงว่า โครงการนี้จัดขึ้นเนื่องจากเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นองค์กรการกุศลที่ทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบสาธารณภัย บรรเทาทุกข์ราษฎรที่เดือดร้อน ส่งเสริมกิจการยุวกาชาด อาสากาชาด รับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ นอกจากนี้ยังดำเนินกิจการด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต งานพระราชดำริ โดยจะต้องดำเนินกิจกรรมในเชิงรุกให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และทุกกลุ่มเป้าหมายที่ประสบความเดือดร้อนทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาครได้ประสานอำเภอให้สำรวจประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนในการดำรงชีพด้านต่างๆ และได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ รถวีลแชร์ ตามโครงการกาชาดให้การสังคมสงเคราะห์ มอบถุงยังชีพบรรเทาทุกข์บำรุงสุขปวงประชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโครงการรถเข็นนั่งปันสุขของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบทั้ง สาม อำเภอแล้วทางนี้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต และบรรเทาความเดือดร้อน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โดยครั้งนี้ทางด้านนายนฤทธิ์ นิรมัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้มีการพูดคุยกับผู้ที่มาร่วมโครงการด้วยความเป็นกันเอง สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่มาร่วมโครงการกันอย่างทั่วหน้าค่ะ